ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศสดๆของการชุมนุมของกองทัพประชาชนโค่นระบอบทักษิณที่สวนลุมค่ะ ซึ่งบรรยากาศณขณะนี้นะคะ ไฟดับเวลา 20:45 นาทีค่ะ แต่พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่มาร่วมชุมนุมก็ไม่ได้ซีเรียสแต่อย่างใดนะคะ มีการขับร้องเพลงถึงแม้จะไม่มีไมค์ไม่มีไฟแต่ใจทุกคนก็มาค่ะ เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงบรรยากาศสดๆณขณะนี้กันเลยค่ะ
ที่จะมาบิณฑบาตโลดเจ้า ถ้าหากดงยาวใส่ข้าวพี่จะให้ปอน ชาตินี้เราสอง นุนพี่ไม่ถึงบางอ่อน ขอลางามงอนด้วยเอา รักร้อนพี่อ่อนใจ ที่จากน้องไป น้องเอ๋ยอย่าได้กังวล หน่อยเดียวหัวใจน้องเหนียวฟังนะ ก็ร้องให้มันไปสิเดี๋ยวก็ตามเรา
ลุงหลานถามหน่อยว่าไฟดับแต่ทำไมเราไม่ซีเรียสกันเลยล่ะคะ
โอ้เรามีความสุขเยอะเลย
นี่มาจากไหนนี่
เรา ลุงมาจากชุมพร
นะคะ
ครับ
บอกอะไรกับพี่น้องคนใต้หน่อย
บอกพี่น้องคนใต้ด้วยว่าให้ออกกันมาเยอะๆเราจะได้ร่วมพลังกันเพื่อ ต่อต้านไอ้ทักษิณไม่ให้มัน กินคนกินโกงบ้านโกงเมืองให้มันออกไปจากประเทศไทยเลยไม่ต้องกลับมานะ
ค่ะ เดี๋ยวร่วมสนุกกันต่อค่ะนะคะนี้นะคะเครื่องปั่นไฟก็ยังไม่สามารถที่จะซ่อมให้ทำงานปกติได้ ดังนั้นพ่อแม่พี่น้องก็ยังร่วมสนุกกันต่อนะคะ เดี๋ยวเราเข้าสู่บรรยากาศสดๆกันณขณะนี้กันดีกว่าค่ะคุณผู้ชมคะสนุกสนานมากค่ะ
ต้นน้ำอยู่ที่ดาวกันนอง น้องก็เป็นมือกองน้อง อยู่ในบุตรสาคร ดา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  วาวอน
ไม่จริง
นาปลูกข้าวลูกข้าวรักน้องสาวแก้มเกลือ
โบค่ะ น้องเป็นสาวนาเกลือ
หนุ่มนาข้าวไม่โดดทิ้ง
น้องกับแฟนดีใจ ใจ น้องจริงๆ
หนุ่มนาข้าวรับรองไม่ทอดทิ้ง
รักน้องจริงแล้วพี่จะต้องจริงเตือ
บ้านแม่นี่บ้านเรียงเคียงกัน
ที่ไม่มีปริญญา
ไม่มีปริญญาปานตามองหน้าตาม
ลืมไป ลืมไปลืมได้ก็เธอ
ที่คน
คนไร้เงินเดินจากน้องน้องบอกว่าโท ดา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  ดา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 
ก่อนจากคนดี หน้ามนต์จะบุญ
ว่าคนดีขี้เบนเนื้อเย็นใจเต้นตาโต
ชื่นอก
ชื่นใจ ชื่นใจเมื่อใหม่เป็นโค ต้องเล่นนั่งเป็นโชว์ก็อย่างนี้จะเลิกพี่ชาวนา
ไก่ลงน้องคงมีไก่เต็มท้อง ว่ายไปตามลำคลองน้ำนองลอยล่องทารา ไก่ก็
เต็มตัว เต็มตัวผัวข้าไม่มา หน้าอายและขายหน้าแม่ปูจ้าเป็นดาราตาแป เด่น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  เด่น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  คุณผู้ชมคะถึงแม้ว่า เพลงที่คุณลุงคุณป้าจะร้องเราจะเกิดไม่ทันนะคะ แต่ว่าก็สัมผัสได้ถึงความสนุกสนานและความสุขค่ะ ก็
ใครต้องมาแย่งซีน
นี่ก็เป็นบรรยากาศความสุขของผู้ที่มาต่อต้านระบอบทักษิณนะคะ ที่ถึงแม้ว่าจะไม่มีไฟไม่มีน้ำก็แล้วแต่แต่ความสุขก็ยังเกิดได้จากหัวใจของพี่น้องแต่ละคนค่ะ
เพื่อถนอมบ้านเมืองไว้เรา ลุกขึ้นเถิดพี่น้องไทย อย่าให้ชีวิตสูญเปล่า รักชาติที่ชีพของเราเหมือนดังธงเผ่า ต้นตระกูลไทยท่านพญารามผู้มีความแข็งขันสู้รบป้องกันมิยอมแพ้พ่ายพระราชนูทหารสมัยผู้ได้แสดงความสามารถในชัยชนะมากมายเจ้าพญาภาษาเด็กท่านเป็นแม่ทัพชั้นเอกของสมเด็จพระนารายณ์ที่ราชเดโชพระจันทร์สงครามใหญ่โตตีศัตรูแพ้พ่ายเจ้าคุณไทย ทหารยิ่งนักล้วนเป็นต้น
ตระกูลไทยต้นตระกูลไทยใจฉันเยี่ยมมากรักษาแดนไทยไม่ให้ลูกหลาน
สู้จะสูญเสีย แม
ชีวิตของท่านเพื่อถนอมบ้านไว้ให้เรา ลุกขึ้นเถิดพี่น้องไทย อย่าให้ชีวิตสูญเปล่า รักชาติยิ่งชีพของเราเหมือนดังพงไพร ต้นตระกูลไทย
หมู่บุคคลสำคัญหัวหน้าชาวบ้านและใจที่เราหาชื่อได้
ในแท่นในดอกในอินในเมืองคุณสันพันเลืองในทองแสนใหญ่
ในโกด
ในทองเพชรท่านพวกนี้ล้วนเป็นผู้อาหารการไทย
ในจัน
หนวดเขี้ยวกับนายทองแก้วทำชื่อเสียงเพิดแผ่วไว้ลายเถิดไทยชาวบางละจัน สำคัญยิ่งใหญ่
เป็นต้น
ต้นตระกูลของเราจะระลึกตลอดกาลต้นตระกูลไทย ใจเยี่ยมมาละจันแดนไทยไม่ให้ลูกหลาน โดนจะต้องเสียแม่ชีวิตของท่านเพื่อถนอมบ้าน ไว้ให้เรา ลุกขึ้นเถิดพี่น้องไทย อย่าให้ชีวิตสูญเปล่า รักชาติจริงชีพของเราเหมือนดังพงเผาต้นตระกูลไทย
องค์พระสุริโยไทยยอดนิ่งหญิงใจกลาจนเพื่อชาติ เจ้าเทพสตรี
ชาติสุนทร
ป้องกันพระนครไว้ด้วยความ
สาบาน
ท้าวสุรานารีผู้เป็น
ทำโลกสตรี
กล้า
หาญองอาจ
ป้องกันอีสานต้านศัตรูของชาติล้วนเป็นสตรีสามารถต้นตระกูล
ของเรา
เอ้า
ต้นตระกูลไทยใจเยี่ยมมา ท่านแดนไทย
ไม่ให้ลูกหลาน
สู้จะสู้เสียแม้ชีวิตของท่านเพื่อถนอมบ้านเมืองไว้ให้เรา ลุกขึ้นเถิดพี่น้องไทย อย่าให้ชีวิตสูญเปล่า รักชาติยิ่งชีพของเราเหมือนดังพงเผา ต้นตระกูลไทย
สยามมาดูสิหากสยามยังอยู่ ยังยืน
ยง เราก็เหมือนอยู่คงที่ด้วย อาจารย์ยามที่นาลง ไทยอยู่ ได้หรือ เราก็เหมือนมาด้วย หมด สิ้นตระกูลไทย ไทยลุก ดาวแดนไทย ให้รบจนสุดใจ ขาดดิน เสียเนื้อเลือดหลังไหล สละ สิ้นแล เสียที่ไป เสียสิ้น ชื่อ ต้องเสีย แด แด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  แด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  แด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  แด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  บางระจันจำให้มันพี่น้องชาติไทยเกียรติประวัติศาสตร์ไว้แด่คนชาติไทยรุ่นหลัง แม้ ชีวิต เจ้าประเทศประชาติดาป่าเลือดไทยมาไหลหลังพาทั่วพื้นแผ่นดินทอง ไทยต้องเป็นไทยไม่ใช่ชาติเป็นเฉลยไทยไม่เคยไทยล้นทนชาติศัตรูบางระจันแม้สิ้นอาวุธจะสู้สองดาบผ่านพันศัตรูสู้จนชีพทนมาลาย ตัวตายดีกว่าชาติตาย เพียงเลือดหยดท้ายคอยไทยคงอยู่ แรงทองของไทยไม่ใช่ศัตรู ไทยลูกหลานต้องสู้ต้องสู้เพื่อถิ่นไทยงาม บางระจันจำให้มันพี่น้องชาวไทย เกียรติประวัติสร้างไว้แด่คนชาติไทยรุ่นหลัง แม้ ชีวิต เป็นเมือง ไปพากันเข้า ถูก ลูก ชาวไทยหัวใจคนไทยรัก ชาวฟ้าแรงกล้าวอดวาย เหนียวแน่น ต้องชาวไทย ชาวไทยคงมัน สมัครสมานรวมใจกันสามัคคี ใครจะไม่มีใครกล้าลาวิชาไทย เราเกิดร่วมแดนไทย อยากเกิดชาติไทยไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีขีดกัน เกิดไทยธงไทยนั้นเครื่องทนทุกคนคือไทย
ยังกินแหลมทองเหมือนทองของแม่
เกิดถิ่นเดียวกันแท้เชื้อเพศด้วยกันใช่ไหม ลำชาติทองตา
ในสายตาบอกสายสัมพันธ์ รักกัน
กันไว้เถิด เราเกิดร่วมแดนไทยจะเกิดชาติไหนไหนก็ไทยด้วยกัน
สายประเพณี
ไม่มีกีดกัน เกิดได้ของไทยนะ
นั้นปวงชนทุกคนคือไทย
คนคือไทย
เกิดไทยธงไทยนั้น
ไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย
คนทุกคนคือไทย
ฟังเดินตาน้ำตา ฉันทำมีเกลื่อนกลนบ้านประชนให้ไว้
เราลูกหลานไทยต้องเฝ้าจำรักษาให้มัน เอารักกัน
ไม่เถิดเราเกิดร่วมแดนไทยจะเกิดชาติไหนไหนก็ไทยด้วยกัน เชื้อไทยประเพณีไม่มีขีดขัน เกิดไทยธงไทยนะพวกชนทุกคนคือไทย ไทยธงไทยนะพวกชนทุกคนคือไทย
คนทุกคนคือไทย ไฟยังไม่มา ลุยต่อลุยต่อ
อ่ะลูกโกงลูกโกง
ทุกท่านครับฟังดีๆนะครับ
ครับ
23 นี้นะครับ เวลาบ่าย 3พร้อมกันหน้าสำนักงานใหญ่ปตท.ถนนวิภาวดีรังสิตหยุดราคาก๊าซและน้ำมันที่ไม่เป็นธรรมครับ เพราะฉะนั้น ของเรานะที่มาชุมนุมที่สวนลุมรอว่าแกนนำจะทำอย่างไรนะครับ แต่ถึงเราไม่ไปก็มีองค์กรเครือข่าย ภาคประชาชนเจ้าของพลังงานไทย ไม่น้อยกว่า 20 องค์กรรวมตัวกันทำอยู่แล้วนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่ง 23 สิงหาบ่าย 3 หน้าสำนักงานใหญ่ปตท.ถนนวิภาวดีรังสิตครับ ตรงข้ามหอวัง ครับอ้าวอีกไม่เกิน 10 นาที ไฟฟ้าจะกลับมานะครับ รอสักครู่หนึ่งอ้าว
เดี๋ยวฟัง
อกหวานหวั่นไหว หวั่นใจและผู้ใจรูปหล่อ อายเพื่อนอายแม่อายพ่อกลัวจะรอเธอเมื่อไทยบัว น้อง
อายเขานะ คนรักนินทากันทั่ว ไม่อายไม่กลัว
หัวใจและของพี่หนักหนา
ก็รีบขอ
จะรอให้ถึง
ที่หน้า ของอื่นนั้นขึ้นราคา
รับรองเหมือนเดิม
พี่จ๋า บอกว่าจะมาขอมัน คืนนี้เลิกดีวันจันทร์ น้องน้ำฟันตั้งตารอคอย วันไหว วันใจผู้ชายรูปหล่อ อายแม่อายแม่อายพ่อ เราเรา เปิ้นใจบัว ไม่เท่านะ คนรักนินทากันทั่ว ทานกับใครไม่กลัว ว่าใจเลยที่รักหนักหนา ก็รีบขอ อย่ารอให้ถึงปีหน้า
ขอยยาง
สองตัวอีกตัวก็ไปตั้งไว้จุดที่พี่เปียกตั้งไงแต่ก็คือก็มีตัวเดียวไม่ใช่สองตัว
ลูกความไม่ขึ้นราคา
กำลังเปลี่ยนกองมาอยู่
น้องขอรับรองเหมือนเดิม
นะฮะ
เอ๊ะเอ๊ะเข้ามาอีกหน่อย
เอากำลังไปเอาอยู่ฮะตอนเจนเอามาใหม่มัน60ไอ้ตัวนี้มัน100เอาเดี๋ยวเอา60มาติดตัว
ลูกหลอกก็เชิญมาเล่นเรือเล่นก็เชิญมาลำ ลำมาที่ตาหวานฉ่ำ มองมาที่ตาหวานฉ่ำ
เขาบอกครับ ครับ
มาลำ
ตอนนี้ก็ไป survey อยู่อะครับ
งามตาจริงว่าสาวเอ๋ย
ไม่ไหลครับ
กันมีความ สนุก
จริงมันต้องมีตัวปั๊ม ปั๊ม มีตัวยักษ์
ไม่ไหว
ปั๊มได้กี่ตัวอ่ะ
ปั๊มไล่น้ำมัน
มา ลำร้องเพลงไล่ลำอะไรลำเฮฮะถึงดาวก็สุข
สนุกนักหนาเย้ายวนวิญญาณ
แต่มันไม่ใช่น้ำมันหมดน้ำมันจะเต็มเกือบเต็มถังอะ
ลำวงวันนี้สุขดีลื่นลมเพ่งปะเพ่งปะเพ่งปะลมมาสุขใจไหลลื่นลมละที่ชมอารมณ์สุขเอ่ย มาลำร้องเพลงลาเล่นไหลลำเพลงถึงดาวมาสุขสนุกนักหนาเย้ายวนวิญญาณ ยิ่งพาวบอกดาวพอสุขต้องหนักส่งสุขสนุกที่ลมอยู่ทั้งโลกโลกคนละทุกคนเรามาจากฝากไม้ตีลำวงวันนี้สุขที่ลื่นลมเพ่งปะเพ่งปะเพ่งปะก็มาสุขใจหรือใจลื่นลม ที่ชมมา
ผู้หญิงที่สวยอย่างคุณทำบุญไว้ด้วยอะไร จึงสวยน่าพิสมัยน่ารักน่าใจ
ทิ้งพาว
ถวายมะลิ
ไหว้พระ วันหน้าถึงได้นวลขาวเนตรน้อยดังลอยจากดาว
กระติกปลาเปล่าหนาวใจ
จากบาทคงไทยด้วยข้าวหอ ค่ะคุณผู้ชมคะท่ามกลางบรรยากาศที่สนุกสนานของพี่น้องประชาชนกองทัพประชาชนโค่นระบอบทักษิณที่อยู่หน้าเวทีณขณะนี้นะคะ แต่บรรยากาศทางด้านหลังเวทีนั้นนะคะ ทางทีมงานช่างเทคนิคทำงานช่างไฟฟ้านะคะ ก็กำลังแก้ปัญหาเครื่องปั่นไฟค่ะ เนื่องจากว่าเครื่องปั่นไฟตัวใหญ่ที่ใช้นะคะ เกิดขัดข้องในเรื่องของการทำงานของระบบน้ำมันค่ะ ดังนั้นทีมงานแก้ปัญหาด้วยการนำเครื่องปั่นไฟตัวใหม่มาทดแทนนะคะ ตอนนี้ไฟมาแล้วค่ะ
เห็นไหมเราบอกแล้วพ่อดันบอกทำงานไม่ต้องมีแผน เล่นไปตามเพลง
ถึงไฟจะดับแต่หัวใจไม่เคยดับยังสู้ตลอด